ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นการสุ่ม Awake Holy นะครับ การันตีรอบที่ สอง แล้วก็รอบที่ สามจำนวนทั้งหมด สามหมื่น แสง คือรอบที่ สอง กับรอบที่ สาม เนี่ย เมื่อเราจบการันตีในแต่ละรอบเนี่ย เราจะได้หินแค่รอบละสิบเองเท่านั้น จะมีรอบที่ห้าเออที่จะกลับมาได้หนึ่งตัว แต่แหม เราจะไปถึงการันตีรอบที่ห้าเลยเหรอวะ Awake Holy Berry อะนะ ตอนนี้เนี่ยผมมีดาว Awake Holy Berry อยู่ที่สองดาว แล้วก็เศษแปดทับสี่สิบ โดยที่ผมเนี่ยไปเติมแพ็กกับร้านคุกกี้แลนด์มาก็คือพวกแพ็คคุ้มๆของอัปเดตเนี่ยผมเก็บมาเกือบจะหมดแล้วเนี่ยแพ็กเกจแนะนำธาตุเหล็กมีแสงน้ำพุมีอะไรนะ มีพิมพ์ตรงพิมพ์ตัดมีกล่องช้อปปิ้งอะไรประมาณนั้น แต่จะมีแพ็คดาวที่ผมยังไม่ได้ไปเติม เพราะว่าผมกลัวเติมแล้วมันจะล้นนะครับผมล้นมาหลายตัวมากแล้ว Awake ผมต้องการดีๆ เพราะมันตันง่ายเกินไป มันตันเร็วเกิน ต้องเผื่อไว้หน่อยนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า let's go อุ๊ย ในคลิปแรกเนี่ยเรา หมื่นห้าพัน เราได้มาหนึ่งตัว ซึ่งคือแบบโคตร very good แบบมากๆ ถ้าอันนี้ได้อีกหนึ่งตัวก็จะเป็นพระคุณมากไหว้กราบนะครับ <laughs> มาเหรอวะ จะมาเหรอวะ อุ้ย มาแค่ตัวเดียวมันไม่ค่อยจะเร้าใจเลย พาเพื่อนมาหน่อยเด้ แต่คลิปแรกเนี่ยหินก็ออกเยอะ ตัวก็ออกมาล่อซื้อเราปะวะ เหมือน Eternal Sugar มันก็ล่อซื้อเรานะ เนี่ย เนี่ย มันจะล่อซื้อปะวะ เฮ้ย ก็ไม่แน่นะมันอาจนั่นไง ผมเริ่มรู้สึกว่าโดนล่อซื้อแล้ว อย่า โอ้ยก็โดนล่อซื้อแล้ว มาไหมเนี่ยรอบเนี้ย เฮ้ย ล่อซื้ออีกแล้ว อะไรวะ โอ้โห นี่ตอนนี้ห้าสิบ ห้าสิบชุดแล้ว ยังไม่เจออะไรแบบแจ่มๆเลยเหรอ โอ้โห นี่คือแจ่มแล้วเหรอเพื่อน เพื่อน เฮ้ย เฮ้ย หินก็ยังไม่มาแล้วตอนนี้ รับหินการันตีไป แค่หินสูงไม่มาเลย โอ้โห เอ้ย ไม่มาจริงเหรอวะ มา พี่ชาย โอ้โห พี่ชายไม่มาว่ะ พี่ชายแปดสิบแล้วนะ เออ มาให้ลุ้นหน่อย พี่ชาย ผมนี่ ยืดเส้นยืดสายเลย เตรียมกระโดดดีใจ ถึงแม้เพื่อนๆไม่เห็นแต่ผมก็เตรียมนะครับผม เตรียมเลยนะ มา พอเวกอะเวกอะเวก ขอเป็นพิมพ์ตัดสีม่วงๆหมุนเข้ามา สามหมื่นเนี่ย เราต้องการหนึ่งตัวก่อนการันตี เพื่อที่เป็นจุดที่เรากำไร จุดที่เราคุ้มทุนนะครับ เออ ตอนนี้มาหนึ่งก้อน แต่ขอหนึ่งตัว เหมือนตอนเอาไว้เพียวเนี่ย ไอคลิปที่สูงสามหมื่นที่ผมไม่ได้ป่าวะ เออ จำไม่ได้อะมันนานมากเลยอะ มารอบนี้แหละ ถึงเวลา อื้อหือ ยังไม่ถึงคิว มันจะลีลาไปไหนวะ ไม่มาสักทีอะ มาลูกพี่ ลูกพี่ ลูกพี่ถึงคิวแล้ว เนี่ยแหละ เนี่ยแหละ สีม่วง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 โอ้โหไม่ม่วงอ่ะ epic ฉ่ำเลย <laughs> เป็น Black Forest ขอเล่นทีเผลอมาไหม ทีเผลอก็ไม่มาว่ะ ถ้าทีเผลอทีธรรมดามันก็ไม่มาสักอย่าง เฮ้ย มาลูกพี่ ลูกพี่ เออ นี่แหละครับ ลูกพี่ของผม ลูกพี่ของเราเนี่ย ถึงแม้เราอาจจะไม่ค่อยรู้จักเขามากนัก แต่เราเชื่อว่าเป็นรุ่นพี่ที่แสนดีนะครับ เป็นรุ่นพี่ที่แสนดี เนี่ยแหละ เราต้องการที่จะพบตัวจริงเขาสักหน่อย ครั้งที่แล้วมันพบแค่ครั้งเดียว อันนี้ขอพบอีกสักครั้งหนึ่ง เจอหน่อย ขอเจอหน่อย เฮ้ยจ๊ะ เฮ้ยจ๊ะ ยังยังยังเฮ้ยจ๊ะ ยังยังยังเฮ้ยจ๊ะ อื้อหือ เฮ้ย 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 ยังยังยัง เฮ้ย โอ้โห เออ ถึงเวลาครับ ลูกพี่ ลูกพี่ ลูกพี่อาเวก โอ้โห ลูกพี่ epic ว่ะ epic จะถี่ไปไหน ข้ามเลยครับ โอ้โห หมื่นห้าแรกน่าจะเอาผมหนัก มันน่าจะจัดผมยับ นั่นไง ผมบ้าแล้ว ต่อเนื่อง เฮ้ย โอ้โห พ่อมด ต่อ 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 ตอน ตอนแรกอะผมวางแผนว่าจะเอาพิมพ์ตัดโชคชะตา ไปสุ่มตู้เนี่ยแหละ Eternal กับ Holy Berry แต่ตอนนี้ผมเริ่มคิดใหม่แล้ว ว่าเอ้ย ถ้าสมมุติเราดองไปสุ่มตู้ Silent Salt เกลือเงียบเนี่ย มันก็น่าสนใจอยู่นะ <laughs> คือผมขอขั้นนิดนึงโอ้ยนี่ไงกำลัง ขอขั้นนิดนึง คือตอนแรกอ่ะ ผม ตอนแรกผมคิดว่า เออ Eternal Sugar เนี่ย ดาวเราน่าจะน้อยกว่านี้ ตอนแรกผมคิดว่า เออ เราน่าจะจบอีเวนท์ที่สี่ดาวครึ่ง ปรากฏว่าผมไม่รู้ว่าตัวผมไหลไปยังไง ไหลจนไปห้าดาวครึ่ง ซึ่งเราการันตีได้สองรอบมันก็จะเป็นร้อยยี่สิบนะครับ แล้วเดี๋ยวเราสุ่มตู้ข้างนอกอีกอะไรเงี้ย ผมก็เลยเริ่มคิดแล้ว ตอนแรกผม เออ ตอนแรกเรากะว่าจะดิบดีแหละ ว่าเออคงจะสุ่ม อุ้ย ไว้ Eternal แต่ไม่แน่คิดไปคิดมานะ ผมเก็บไปตู้ Silent Salt อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าก็ได้นะ เออ เดี๋ยวผมค่อยไปตัดสินใจหลังไมค์ดูอีกทีหนึ่ง ขอดูดวงไอ้รอบนี้ก่อน ไอ้โยนมาสองพิมพ์ตัดขนาดเนี้ย ถ้าไม่มาเลยสักตัวเนี่ย มันทุเรศแล้ว มันจะทุเรศแล้ว ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ มาครับ ถึงเวลาของเขา ถึงเวลายังไม่มาเว้ย ถึงเวลา let's go รอบแรกครับ รอบแรกเป็น epic อยู่ ยังเหลืออีกหนึ่งโยนที่มันพิมพ์มา โยนมา อันนี้เป็นเค้กเวอร์เวตนะครับ เค้กเวอร์เวต หรือไม่แน่ผมอาจจะแบ่งสุ่มตู้นี้หนึ่งการันตีก็ได้นะ แล้วก็อีกหนึ่งก็เก็บไว้ตู้หน้าอะไรเงี้ย เพราะผมก็ไม่อยากให้ Eternal หกดาวเร็วหรอก มันจะล้น epic epic สักตัวเลย ไม่มาเลย ขอเป็นตัวหน่อย Awake Holy อ่ะ ไม่มา ความรู้สึกผมนะไม่น่าจะมาว่ะ นั่นไง โอ้โห เห็นรั้วเลย มันเจ็บช้ำน้ำใจ ไม่น่าจะมามั้ง <laughs> โอ้ย ตอนแรกเราก็คิดเอ้ย Awake Holy เดี๋ยวสามสี่การันตีก็จบแล้ว ไม่น่าจะง่ายขนาดนั้นแล้วเนาะหรือว่าก่อนหน้านี้แต่ละตัวเราสุ่มไปเยอะวะ หรือจะต้องพิจารณากลับมาสุ่มตู้โชคชะตาอีกแล้ว <laughs> เออมาครับ นี่เพราะคือผมเป็นคนที่สุ่ม epic ทุกตู้อยู่แล้วไง มันก็จะได้พวกตัวสูงกว่า epic เรื่อยๆอยู่แล้วอ่ะ มันก็เลยเออ มันล้นทุกตู้เลยนะ ไม่เคยมีตู้ไหนพอดีเลย ผมล้นมาหลายตู้แล้ว ไอ้ไอ้ทุกคลิปที่ผมบอกว่า เอ้ยเราเอาเจ้าน้อยๆเนี่ย ผมตั้งใจเจ้าดาวน้อยๆจริงๆนะ แต่มันเกินทุกอันเลย มารอบแรกเป็น โอ้โห epic นะครับ ถ้าคุณสังเกตดู Awake Holy ผมก็เลยไม่กล้าพูดเลยว่าเอาตัวนี้เอาดาวน้อยๆพอ แม่งเอ้ยเกินทุกตัวนะครับ Shadow Mill ก็เกิน Burning Spike ก็เกิน พูดอะไรคีก็เกิน Eternal ก็เกิน ทุกตู้เลย นะครับผมไม่มีเบรกไงไม่มีไม่มีผ้าเบรกนะครับมีแต่คันเร่งเหยียบเร่งอย่างเดียว <laughs> อ่า ไป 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 ชึบ โอเค เมื่อกี้มันมีโยนสองพิมพ์นะครับยังได้ลุ้นอีกอันหนึ่ง ถึงเวลาของเขายัง เออเนี่ยแหละ ถึงเวลา Holy โฮ epic โอ้ได้เป็น Sugar Fly มา โอ้ยนี่มันจะเข้าสามหมื่นแล้วนะ เริ่มน่ากลัวแล้วว่ะเราหินก็ไม่ค่อยจะออก เฮ้ย ตอนนี้เนี่ยสองหมื่นสี่แล้ว สองหมื่นสี่ไม่ออกนี่อาการหนักนะครับ อาการไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ถ้าเป็นตู้ธรรมดานี่คือตอนนี้คือเจ๊งนะครับ แต่ยังเราเหลืออีกหกพันที่ไว้แถมให้มันมีลุ้นอยู่ โอ้โห ไม่มีลุ้นเลยว่ะ ต่อครับ เออ นี่แหละ รอบนี้แหละมีลุ้น รอบนี้มีลุ้น เฮ้ๆชแวง เออ มาลูกพี่ ลูกพี่โยนมา ขอแบบสวยๆสองอันเลยฮะสองตัวไป ทั้งสองตัวนี้ผมน่าจะขึ้นสามดาวแบบใกล้สี่ได้เลยนะ ก็จะสี่ดาวง่ายมากเลย โอ้แล้วคุณคิดดูอะถ้าสมมุติว่า Beast ตัวหน้าเนี่ยเป็นตัว damage ตัว Awake ลิลลี่เป็นตัว damage โห damage สองนี่ เกมหนักนะครับ เออ มาพิมพ์ที่หนึ่งเป็น epic อยู่อ่ะ อันนี้เป็นทีมทีมูสนะครับ โอ้ย ยังไม่ขึ้นยังไม่ได้เลยว่ะ หนึ่งตัวก่อนการันตีก่อนหนึ่งตัวก่อนสองการันตี เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ไหม มาครับ เป็นไปได้หรือเปล่านะ เป็นไปไม่ได้ว่ะ โอ้โห มาทั้งแหมมาเป็นทีมเลยนะ ออกทุกตัวยกเว้นหน้าตู้ โอ้ยอุตส่าห์ skip ทีเผลอ ดันออกเป็นลินเซอร์ เฮ้ย โอ้ยแต่รอบนี้หินก็ไม่ค่อยออกจริงเผลอๆน่าจะไม่ได้ขึ้นสามดาวซะด้วยซ้ำนะ โอ้แล้วคลิปแรกการันตีรอบเดียวกดไปสองดาวอันนี้ จบตั้งสองการันตีไม่ขึ้นสามดาวหน่อยเหรอ แต่ถ้าออกเป็นตัวก็สามดาวได้เลยนะ เป็นตัวไหมอ่ามีหนึ่งมีหนึ่ง skip ดูไม่เอาไม่เอาไม่เอาไหนนะกดมาขนาดนี้แล้ว ไม่ skip ไม่ skip ไม่ skip Awake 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 ยังไม่ถึงเวลา Awake Awake Holy โฮย <laughs> ถอดคำพูดแทบจะไม่ทันรอบสุดท้ายแล้ว โอ้ย พ่อมด ไก่ปูเลย หู ไม่ขึ้นสาม <laughs> โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ะ โอ้โห จบที่ จบที่ดาวเวอัพเว Awake Holy มันเอาผมหนักแน่เลยว่ะ ต้องเบาหน่อยนะหรือว่าผมผม ที่ทางเดิมแต่แรกคือเก็บพิมพ์ตัดแดงไว้สุ่ม Awake Holy อาจจะเป็นทางเดิมที่ดีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันใน คลิปถัดๆไปโอ้จะรั่วจริง ไม่ไหว สวัสดีครับ